หลังประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับทำให้พื้นที่เดิมสักประมาณไร่หนึ่งในหมู่ 4 ตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นแปลงปลูกต้นไม้เสียหายไปเยอะทีเดียวตอนนี้น้ำท่วมจบไปแล้วคุณผู้ชมก็ต้องฟื้นฟูกันใหม่ครับน้องแนทหรือว่านายพรพิพัฒน์ชิดเชื้ออายุ 32 ปีก็เลยหาอาชีพใหม่หันมาลองศึกษาปลูกตั้งโอ๋ด้วยตัวเองนะครับเปิดจาก YouTube นั่นเองเอาความรู้ที่ได้ไปศึกษามาลองลงมือทำและเลือกปลูกแบบไฮโดรโปนิกด้วยครับ โดยทดลองลองผิดลองถูกอยู่นานนะครับไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาทำเองทั้งหมดจนตอนนี้ปลูกได้สำเร็จนะครับได้ผักตั้งโอ๋ไร้ดินที่มีคุณภาพส่งขายให้กับตลาดที่ยังมีความต้องการสูงมากทีเดียวอย่างร้านชาบูร้านหมูกระทะต่างๆตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาสั่งเข้ามาเยอะเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าเหมือนกันนะคะคุณจนนายเพราะว่าเมื่อที่จะไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้
ครับ
ก็เลยต้องปรับตัวเองเปลี่ยนสมัยค่ะเปลี่ยนมาปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกดีกว่าค่ะ
ไปเหรอคะ น้ำจะไหลเวียนขึ้นข้างบนเลย
และการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะคะคุณผู้ชม ทางแนทบอกว่าสามารถที่จะควบคุมโรคต่างๆ ได้ดีกว่าการปลูกพืชในพื้นดินค่ะ เพราะว่าในพื้นดินเนี่ยในพื้นที่ข้างเคียงบางทีก็อาจจะมีโรคต่างๆของพืชเนี่ยพัดมาหรือว่าไหลมากับน้ำได้ ดังนั้นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกตั้งอยู่สูงจากพื้นดิน นอกจากจะเก็บได้ง่ายแล้วก็ยังป้องกันโรคต่างๆได้ดีอีกด้วย ส่วนในเรื่องของการตลาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ศึกษาการตลาดค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้ผักต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยออกมามากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับผักตั้งโอ๋ตลาดค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการขายแบบปิ้งย่างแล้วก็ชาบูเนี่ยยังต้องการสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ
เราจะเพาะเมล็ดจากเมล็ดเล็ก
ค่ะ
ๆ เลย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ต้นมันจะงอก
ค่ะ
ประมาณสัก2 เซน3 เซนเราก็เอามาใส่ฟองน้ำแล้วก็เอามาลงท่อ
ค่ะ อืมค่ะแล้วเขาอยู่บนท่อนี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
ประมาณ40-50 วันครับถึงจะเก็บได้ถึงโตเต็มที่ใช่ครับ
อืมเก็บไข่ เก็บ
การปลูกผักตั้งโอ๋ก็จะสบายหน่อยค่ะ เพราะว่ารากของผักก็จะสะอาดค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาในการล้างทำความสะอาดผักก่อนที่จะส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วย ส่วนราคาตอนนี้เนี่ยก็ขายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ 180-200 บาท แต่ว่าราคาผักก็อาจจะมีการผันผวนนะคะ ซึ่งเมื่อหักกับต้นทุนอะไรต่างๆ ในแต่ละรอบที่มีการปลูกแล้ว ทางแนทบอกว่ามีรายได้เหลือกำไรค่อนข้างดีค่ะ เมื่อเทียบกับการปลูกไม้ประดับในช่วงที่ผ่านมาค่ะ